ฉีดฟิลเลอร์ที่คางแล้วคางเบี้ยว เพราะคุณยังไม่รู้ สาม สิ่งนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง การฉีดฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องมั่นใจได้ว่าฟิลเลอร์ที่เราฉีดมี อย. แล้วก็เป็นฟิลเลอร์แท้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ณปัจจุบันเนี่ยมีทั้งฟิลเลอร์แท้แล้วก็ฟิลเลอร์หิ้วหรือจะเรียกว่าฟิลเลอร์ปลอมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจะนิยมเรียกว่าฟิลเลอร์หิ้วมากกว่า เราจะต้องขอดูที่กล่องทุกครั้งนะครับ วิธีดูง่ายๆก็คือการขอดูบริเวณกล่องว่ามี อย. หรือเปล่านะครับ จะมีเลข อย. กำกับอยู่ที่ข้างกล่องเสมอนะครับ ที่เป็นฟิลเลอร์แท้ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยหลายยี่ห้อตอนนี้มี คิว อาร์ Code ที่อยู่ข้างกล่องให้สแกนแล้วนะครับ เราสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างกล่องได้เลยนะครับ มีหลายยี่ห้อที่สามารถสแกนเช็คดูว่ามีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ส่วนวิธีที่สาม ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องขอแกะกล่องด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆเลย ไม่ใช่ว่าเราดูที่กล่องแล้วเขาไปแกะกล่องฟิลเลอร์เนี่ยหลังคลินิกนะครับ เราจะขอแกะกล่องฟิลเลอร์ด้วยตัวเอง ส่วนข้อสองนะครับสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของคุณหมอนะครับที่มาฉีดฟิลเลอร์ให้เราจะต้องมั่นใจได้ว่าเป็นหมอจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะได้ยินข่าวหลายครั้งเลยที่มีคนไปปลอมแปลงวุฒิบัตรนะครับ แล้วก็ไปสมัครเข้าไปเป็นแพทย์ประจำคลินิกต่างๆนะครับ อยู่ สองสาม ข่าวด้วยกันติดๆกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เราจะต้องมั่นใจได้ว่าเป็นแพทย์จริงๆ ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ฉีดฟิลเลอร์ให้กับเรา ส่วนข้อสามนะครับจะเป็นเรื่องของ Golden Ratio นะครับ ถ้าเป็นคุณหมอที่มีความชำนาญแล้วก็มีความรู้เนี่ยจะต้องรู้เรื่องของ Golden Ratio ด้วยนะครับ สัดส่วนบริเวณหน้าเราเนี่ยจะต้องแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนบนส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างนะครับ จะต้องมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งสามส่วนนะครับ อย่างเช่นคางจะต้องมีความยาวใกล้เคียงกับความยาวของจมูกนะครับ ถึงจะมีความสวยงามนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านข้าง Golden Ratio ทางด้านข้างนะครับ ถ้าหันดูบริเวณด้านข้างเนี่ยเขาจะเรียกว่า Ricket Line นะครับ Ricket Line เนี่ยจะต้องมีปลายจมูก แล้วก็ริมฝีปาก แล้วก็ปลายคางเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เรียกว่า Ricket Line นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วยชี้วัดให้ได้คางที่มีความสวยตามสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ สามสิ่งนี้จะทำให้เราสามารถมีคางสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะครับ ได้รับฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ฉีดกับคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับ